ปัจจุบัน อุตสาหกรรมยานยนต์ และอุตสาหกรรมการขนส่ง ต้องปรับตัวเข้าสู่การแข่งขันของ Global Supply Chain ซึ่งต้องมุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ และทำการวิจัยให้สอดรับกับเทคโนโลยีในอนาคต ขณะเดียวกันต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีมาตรฐานความปลอดภัยสูง บริษัท Sammitr มอเตอร์แมนูแฟคเจอริ่งจำกัดมหาชน ก่อตั้งขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบ ดำเนินธุรกิจมากว่า หกสิบ ปี ในฐานะผู้ผลิตชิ้นส่วน โอ อี เอ็ม ภายใต้วิสัยทัศน์การเป็นผู้นำธุรกิจโลจิสติกส์และยานยนต์ครบวงจร ระดับสากล ปัจจุบัน Sammitr ก้าวเข้าสู่การเป็นผู้ประกอบการธุรกิจโลจิสติกส์และยานยนต์ ที่ครอบคลุมทั้งระบบซัพพลายเชน ตั้งแต่การวิจัยและพัฒนา การออกแบบ การจัดหาวัตถุดิบ การประกันคุณภาพ การผลิต การจัดจำหน่าย การกระจายสินค้า การส่งมอบ การบริการหลังการขาย โดยแบ่งเป็น สี่ กลุ่มธุรกิจดังนี้ หนึ่ง กลุ่มธุรกิจผู้ผลิตชิ้นส่วนสำหรับโรงงานผู้ประกอบการรถยนต์ ได้แก่ แม่พิมพ์ จิ๊กสำหรับปั๊มขึ้นรูปชิ้นส่วนยานยนต์และอุปกรณ์จับยึด ชิ้นส่วนขึ้นรูปโลหะ สอง กลุ่มธุรกิจอะไหล่รถยนต์และอุปกรณ์ ได้แก่ ไฮดรอลิก เพลา อะไหล่ สาม กลุ่มธุรกิจรถบรรทุกเพื่อการขนส่ง แบ่งเป็น สาม สายผลิตภัณฑ์ได้แก่ Truck Conversion ผลิตรถดัดแปลง รถ Full Trailer รถ Semi Trailer รถดัม รถตู้แห้ง รถเพื่อการเกษตร Pick Up Conversion ผลิตหลังคาเหล็กสำหรับรถกระบะ และรถกระบะดัดแปลงเพื่อการพาณิชย์ Turnkey Solution โดยวางแผนออกแบบและพัฒนาจนแล้วเสร็จทั้งกระบวนการ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล Manufacturing เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิต สี่ กลุ่มอุปกรณ์และเครื่องมือสนับสนุนบริการงานภาคพื้นดิน หรือ Ground Support Equipment เพื่อให้การใช้เวลาในการลงจอดและบินขึ้นของเครื่องบินเป็นไปด้วยความรวดเร็ว แม่นยำ ภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งสร้างแบรนด์ เอส เอ็ม เอ็ม และ Sammitr ให้เป็นผู้นำธุรกิจ ระบบโลจิสติกส์และยานยนต์ครบวงจร ระดับสากล เรามีการขยายธุรกิจไปยังประเทศต่างๆ เพื่อเพิ่มศักยภาพการทำธุรกิจให้ครอบคลุมตามระบบซัพพลายเชน ตั้งแต่จัดหาวัตถุดิบและทรัพยากรต่างๆ ตลอดจนเทคโนโลยี และพันธมิตรทางธุรกิจ โดยจัดตั้งบริษัทลูกขึ้นที่ประเทศจีน เพื่อรองรับธุรกิจในด้านต่างๆ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้แก่ บริษัทฉางชุน Sammitr มอเตอร์จำกัด บริษัทฉางชุน Sammitr เทรดดิ้งจำกัด บริษัท Sammitr วีฮิเคิลเทคโนโลยีเดเวล็อปเมนต์หนานจิงจำกัด บริษัทฉางโจว Sammitr สยามอินเตอร์เนชั่นแนลเทรดดิ้งจำกัด มีบริษัทในเครือตั้งอยู่ในประเทศไทย ทำหน้าที่วิจัย พัฒนา ผลิตสินค้า และบริการสำหรับตลาดในประเทศ และอาเซียน ได้แก่ บริษัท Sammitr เทคจำกัด บริษัท Sammitr ออโต้พาร์ทจำกัด บริษัท Sammitr กรีนพาวเวอร์จำกัด บริษัท Sammitr สมาร์ทโมบิลิตี้จำกัด บริษัท Sammitr พี ที จี Product Solution Center จำกัด ดำเนินธุรกิจด้านบริการและดูแลรักษารถบรรทุกเพื่อการพาณิชย์แบบครบวงจร อีกทั้งขยายฐานไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก ทั้งในประเทศเนเธอร์แลนด์ ออสเตรเลีย อินโดนีเซีย เพื่อเชื่อมโยงความรู้และเทคโนโลยีต่างๆในการพัฒนาสินค้า ตลอดจนหาโอกาสทางธุรกิจใหม่ เพื่อต่อยอดขยายธุรกิจในกลุ่ม Sammitr ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น โดยยึดหลักค่านิยม Sammitr ได้แก่ Smart มีการทำงานที่เป็นมาตรฐาน Ability พัฒนาความสามารถพนักงาน Morality มีจริยธรรม Mindfulness ใส่ใจในงาน Innovation สร้างนวัตกรรม Teamwork ทำงานเป็นทีม Responsibility รับผิดชอบต่อสังคม ด้วยความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ยาวนานกว่า หกสิบ ปี บริษัท Sammitr มุ่งมั่นที่จะพัฒนาสินค้าและสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ควบคู่ไปกับการช่วยเหลือสังคม และรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นหนึ่งในผู้นำทางด้านธุรกิจโลจิสติกส์และยานยนต์ในระดับสากล เชื่อมั่นไปกับเรา บริษัท Sammitr มอเตอร์แมนูแฟคเจอริ่งจำกัด มหาชน